ว่าแต่ละพี่
กี่เม็ดเดียวนะเนี่ยการได้เลย
นะ เออ
อยู่เลยมันก็
อยู่เลย
ลาบลาบ
หมดจากไปทางไหนเนี่ยศึกษาเนี่ย
ลาบเนื้อ ลาบหมูครับลาบหมู
ยาคนเลี้ยงในยาเป็นเรื่องดีแล้วแหละว่ะกินแต่เดียวเม็ดเดียวได้ยาการได้พักคักไอ้ว่ะ
ไปหาหมอไอ้เออเดี๋ยวเกาหมงมันก็คนไข้ตายนะได้
เจ้า เจ้ามามาขายเปิ่น
แปลกอืม
มีใครไปอ่ะนี่
ยาแก้เจ็บหลังเจ็บแอวยาแก้เส้นไอ้ว่ะ
ด่านบ่ค่อยบ่ค่อยง้อลูกค้านะหมอสุเดชนะ
ขายยามา
ครับแต่ผมก็ว่านะว่าเนี่ยเป็นล้อ
อืม บ่ง้อแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มัน
หนูไหนนะยังลูกพอลูก
คนเก่งๆคนนั้นนี่เก่งมาคนนั้นเออได้ตังค์คืนเนาะผมว่านะเนาะ
เออ แม่น คนแก่
ใครมันไปทันอะเข็มเดียวซิดผ่านละ
โอ้
กินอย่างนั้นน่ะผมกินป้อปิ้งหลานน้อยกันกินนี่เนอะเอานี่ก่อนปิ้งน้อยเอาเอาที่ลุงปานนี่คือน้อยเอาปิ้งมันมีจีนลูกมัน
ลูกใครโทรมานี่ โอ้โทรศัพท์นี่มันใครฮับนี่หูดบ่ไปบ่มาแต่ก็โทรมาหูอืมเดี๋ยวสี่แปดสี่เจ็ดแปดศูนย์แปดหกเออโทรศัพท์หลายปีแล้วพอดีหลานก็เล่นดู
อืมได้หลายเขียงแล้ว
เอออีกะมีจีนของปิ้งหลาน
โอ้มาใส่มันต้องยิ้มละ ต้องยิ้มละ
เอานี่เรียกนะนี่ตาหมูเราดีเรียกถ้าหมูเรียกว่าท่าเอาหมอมือเต็กในโอด
โอ้บอกว่า
อืม
โอ้ว่าจะไปซื้อของแควนหรือมาเว้ยเฮ้ยโอ้มานั่งโม่นี่ฮะ
ก็หมอเลี้ยงบ้านน้ำปัวแต่ใครซีดีเนาะแต่ผมมีใบอนุญาตเนาะ
มีใบอนุญาต
อ๋อคนเขาอย่างนี้ซีด
มีใบอนุญาต
เออซีดนั่นน่ะแต่เดี๋ยวคนหายนะผมแบบร้านนับยาคิดสองร้อยสี่สิบสี่สองเข็มนะ
แม่น ของมีใบอนุญาตมันได้ง่ายเนาะ
เออคนเข้าแมลงนี่มันปั่นมันง่ามเต็มลุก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 วันโอ้เป็นสามสี่เพิ่นหมดอ่ะ
เออ
เออแต่คุณหมอเบอร์เนี่ยไอ้นะป่าคน
โอ้โห
เฮา บ่มีติดได้เนี่ยล้อเออครับโอ้โห
บ่มีบ่มีบ่มี
เลยป้อมไม่รู้มันครับ อย่างไรครับ
อืมเขียงในมัน
อืม
เหมาะเลย
มาแล้วกันนะครับ
ไก่จะมันจะคัดคัดคัดไก่ให้เพราะไก่มันลาบ หลับวันหวานนะกะว่าหวานอ่ะ
ครับกำลังมาอยู่ไหมกำลังมาอยู่นี่ไหมลูกหลานบ้านล้อมนี่รู้จักอยู่เนาะหลานทองดวง
หลานมี หลานมีเศษเนี่ย
รู้จักเนาะทองดวงเนาะ
หนังหมู ตับเม้มอืม
ผมนึกว่าไอ้ซี่โครงอีหว่า
ตำเครื่องตำเคียง
ทำเครื่องทำเครื่องปรุง
กับแกง
ปรุงลาบหมูหอมมะแคน
พริกหอม มะแขวน
อ๋ออ๋อกันนั่น
เกลือผงชูรสใส่หมด
เยียผงชูรสเรียบร้อยครับเรียบร้อยหมดแล้ว
อยู่ในนี้หมดแล้ว
เจงแล้ว
ต้องเอาเอาเอารสดีสุดรสลงไป
คือแผ่น
อ่านี่มะ
อยู่นี่หันผม
มันกิน
อืม
เขากินกัน
ครบหมด
เอาแค่ลาบเขาใส่กับเมื่อนะ
อืมแม่นแม่น
ครับแกก็กลัวเนาะเจ็บทรมาน
เออ
กูพี่เอา
ครับ
มะแขวนมะ
สามนี่
แผ่นแผ่น
แขวน
สามมันโน่พี่ไว้ใส่นี่เนี่ยตรงนี้กัน
มามาหน่อยมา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 
ผมกำมา
บางวางเหมือนกันแล้วหนาเขาเอาไป
นี่จะไปซื้อไอ้ร้านเอ็มพีมาไว้แหม
แม่นนะพี่
มันมาใส่ลาบได้หลายเลยเนาะตับกะมาแก้วนะ
ครับ
ตับตับตับ
อันนี้มั่ม
มา
มั่มครับ
เออแม่มอัน
จะถามว่าอันตู้พระพุทธเนาะตู้พระพุทธกับอันปีไหมอ่ะเจ้าคือเจ้าเปิดบ่ได้มา
ลาบหมูครับ
ไงยังอยู่
ลาบหมูเวียงสาครับ
หมูไม่หมูก็ดูคนทำเลย
ลาบหมู ลาบหมู
แก้วตายใหญ่
โอ้
แก้วตายใหญ่มันดีใหญ่ไม่แดง
จะไปเถียงกันนะจะไปง่ายจะคุย ไปง่ายไปง่ายได้
ผู้เฮีย
โอเค ครับ เอาละครับ
โอเค
โอเค
จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาริพุทธาสายทัตทุกขานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยอาหุนยโยทักขินโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัส.